สถานีรถไฟ เอ่อ วังเวียงนะคะ จะไปเวียงจันทน์นะคะ วันนี้วันที่สองธันวา เราจองก่อนวันเดินทางประมาณสามวันนะคะ ทางเข้า ไปเข้าไปกัน ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ทางเข้านะคะจะมีพนักงานนั่งอยู่นะคะ เราก็ต้องเตรียมพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตั๋วไปโชว์เขานะคะ เพราะว่าพื้นที่ในอาคารนี้นะคะ เข้าได้เฉพาะผู้โดยสารเท่านั้นนะคะ ใครไม่ได้เดินทางเข้าไม่ได้นะคะ
จากนั้นก็ต้องผ่านตรง security ตรงนั้นก่อนนะคะ เขาเช็คว่าเราเอาของอะไรไม่ดีเข้าไปหรือเปล่านะคะ ตารางเวลานะคะ อันนี้ ของเราจะไปเวียงเทียน รอบประมาณเที่ยงกว่า เกือบจะบ่าย ข้างในมีอเมซอนนะคะ แล้วก็ที่นั่ง แล้วก็ร้านสะดวกซื้อขายพวกมาม่าขนม พอใกล้ถึงเวลารถไฟออกนะคะ เราก็ต้องมาต่อแถวนะคะ เราก็ค่อยออกไปนะคะ เราก็ต้องโชว์ตั๋วเขาอีกรอบแหละ คิดว่านะ
ส่วนประตูตรงนี้นะคะ ก็เป็นเหมือนเกตอะค่ะ เวลาเราจะขึ้นเครื่องอะค่ะ ก็ต้องมาต่อแถวตรงนี้นะคะ เราจะเดินออกไปชานชาลาก่อนไม่ได้เลยนะคะ แบบว่าใครอาจจะแบบอยากถ่ายรูปรถไฟแล้วอยากออกไปเดินเงี้ยไม่ได้เลยค่ะ ต้องรอเวลาประมาณก่อนรถไฟมาสิบนาทีเงี้ยค่ะ เราถึงจะออกไปได้
นี่นะคะที่เราจะไป อ้าว มองไม่เห็นนะ ซี แปดสิบห้า เวียงจันทน์ ในตั๋วมันเขียนว่าโค้ดห้า เราก็เลยมาตรงที่เสาหมายเลขห้ารถไฟมาแล้ว
เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมาบอกวิธีการจองตั๋วนะคะ แล้วก็ราคาด้วย
เขาก็จะให้คนลงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยขึ้น
Dear passengers, please don't run on the platform and pay attention to your safety.
รถไฟใหม่มาก เหมือนเรามาประเดิมขึ้นนะ สอง เอ นี่หนึ่ง เอ หน้าตารถ กระเป๋าเก็บข้างบนได้
Please do not approach the door.
ตอนนี้ขึ้นรถไฟแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ จากวังเวียงมาถึง เวียงจันทน์นะคะ คนเยอะเป็นล้านเลยแหละ ดู ข้างหน้ามีรถเมล์ด้วย โอ้โห แดดโคตรแรงเลย
สำหรับวิธีการจองตั๋วรถไฟนะคะ ก็จองได้ผ่านแอป แอล ซี อาร์ Ticket นะคะ ซึ่งพอเราเห็นว่ามันมีสองดาวอย่างนี้เราก็เลย <laughs> ไม่กล้าจองนะคะ เราก็เลยให้เพื่อนที่เราจองให้เวลาที่เราจองก็คือรอบเที่ยง
รอบให้
ห้าสิบสาม นะคะ เพราะว่าเราเช็คเอาท์ตอน สิบเอ็ดโมงนะ แล้วเราก็อยากกลับไทยให้เร็วที่สุดนะคะ ส่วนตั๋วที่ได้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็น คิว อาร์ code นะคะ เราก็แค่ยื่นกับพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็เขาก็จะสแกนอันนี้นะคะ มีแต่ตั๋วเดินทางไม่ได้นะคะ ต้องมีพาสปอร์ตด้วย ส่วนรายละเอียดในตั๋วนะคะ ก็จะบอกว่าเราไปจากไหนไปไหนนะคะ อันนี้ก็วังเวียงไปเวียงจันทน์นะคะ รถไฟสาย ซี แปดสิบห้า นะคะ
โค้ด
ห้า ก็คือตู้ที่ห้านะคะ seat ก็คือเลขที่นั่งนะคะของเราก็คือ ศูนย์หนึ่ง เอ name ก็คือชื่อเรานามสกุลเรานะคะ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตของเรา ส่วนบรรทัดสุดท้าย จี ดับเบิลยู อะไรนั่นน่าจะเป็นหมายเลขการจองนะคะ แล้วก็วันเวลาที่จอง ส่วนค่าตั๋วนะคะ ถ้าเราเลือกอย่างนี้มันก็จะขึ้นเป็นคนละแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันนะคะ แต่มันก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ ห้าพัน นะคะ ก็รวมเป็นคนละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน กีบค่ะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณไม่เกิน สามร้อย บาทค่ะ เราให้ตังค์เพื่อนเกินไปนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นค่าน้ำใจที่ช่วยจองให้นะคะ ส่วนใครที่จะจองนะคะ ต้องจองล่วงหน้าไม่เกิน สาม วันจ้า